อะไรนี่ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวจะที ฮะ เจอเลย ฮะ
ไม่
จะรู้อ่ะ <laughs> นู่น วางงานนั่งก็ทำนี่นะพิมพ์เนาะ ที่เขาสูบสูบไปละ ฮะ
เล็กน้อยบ้านนี้ผมก็วิทย์กินแล้ว แต่วิทย์ยังไง โอ้มาก่อนที่มันลัก
ใครมาเห็นเขาก็แวะเนาะ ที่อย่างตรงนี้แหละเขาก็ชอบหลายวะ
ทำไม
<laughs> ใครมาเห็นก็ก็แวะ ใหญ่คันไล่กลัวเนาะวะ พอดีจะแสงนะ
เฮ้ยทำไมกันนี่
ไม่เห็นหรอก
คนวิทย์นี่ไม่แม้สูบน้อยมาวิทย์
นะ แต่ว่ามันอยู่น้อยนะ
โอ้ทำบาปมันเลย
จริงเหรอ
สูบน้อยตั้งเบิกเบิกพอสิบนาทีเหรอจะบอก